บ่าวอุดรมาแล้ว คนอีสานบ่ย่านผู้ใด ผมจะจกทุกข่าวงัดทุกเรื่องราวมาเล่าให้ท่านฟัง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 
พาค่อยไป <laughs> เตะปาก จริงหรือเปล่าเจ้าจะกล้าเตะปากเขาบอ <laughs> โทษฐานมันปากดำโอ้โอเคอ๋อรู้แล้วที่มันปากดำมันมันกินหมักเม่า มันกินหมากเม่าพระเจ้าค่ะปากมันก็เลยดำพระเจ้าค่ะเออ อืม นะจ๊ะ <laughs> ยาสีเอาไปอีกแล้วหนึ่งหมื่น เดี๋ยวจะกลับไปเอายาไอซีสามขวดแล้วมื้อนี้ เออ
จ้า
ค่อยเอาอีหลีเด้ค่อยไปเรียกว่า
จ้า
เล่นเล่นเด้อ <laughs> ค่าทำร้ายร่างกาย เอามันเรื่องจริงเด้เฮ้อเขาอยู่เฉยๆก็แซะขี้ขาขี้ไข่เงือดหลายบ่มีไผแซะเออแล้วก็ลูกน้องเลยลูกพี่มันก็ไปรับอะไรอยู่ที่อันอะไรวะ อยู่ที่กทมน่ะเออบินด่วนนะ <laughs> บินด่วนย่าสิ
อืม เหรอ
เอ้ยบินด่วน
เหรอ
อืม
จ้า
บินด่วนค่ะ ไปรับทราบข้อกล่าวหาว่าสั้น
เหรอ
ข้อกล่าวหานี่คืออีหยังวะ
สวัสดีครับคุณสำเนียงนะครับส่งสติ๊กเกอร์เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมานะครับผม
ข้อกล่าวหาคือความสวยบ่ย่าสิ
แล้วก็บ่รู้จ้า
ขอบคุณครับ
บ่ฮู้เนาะโอ้ยยายสิ
จ้าย่าย่าล้าสมัยย่าโนนา
มันมันไม่เหมือนยายเนาะ
ไม่เหมือนยาย
ยายนี่หูจักเด้ออย่ามาหาว่ายายโง่เด้อคนอยู่ในบ้านกกอก
จ้า ยายยายสลาด
คนในบ้านกกอกนี่คิดผิดและคิดใหม่ยายไม่โง่ค่ะ
จ้าแมน
อ่าสมัยก่อนนะเขาบอกว่ายายบ่เคยเบิ่งดอกเฟซไล่แล้วยายก็อันอ่าไปเฟซไปไล่อันยายนะอันอันนี้บ่เป็น
คุณหลานย่าสตอรี่นะครับ
เป็นตั้งนานแล้วกูซุ่ม
ส่งสติ๊กเกอร์สู้ๆมานะครับผมขอบคุณครับ
อ่า
อืมซุ่มค่ะ
คุณชัยรัตน์ให้หัวใจพลังบวกมาสามดวงนะขอบคุณครับ
วันก่อนมันวะ
หลานย่าสตอรี่บอกว่าน้องเปรี้ยวอยู่ไหมคะอ๋ออยู่ครับ
มันกินถ่าน <laughs> ยาย
นู่นน้องเปรี้ยวอยู่นู่นนะครับผม
มันไม่กินถ่านดอกอืมมันกินหมักเม่า
น้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวนั่งรอ
อืม
เหรอ
พ่ออยู่ตรงนู้น
พรุ่งนี้สีอะไรไปนู่นน่ะ
อ๋อ อ๋อสีเหลืองจ้า
พรุ่งนี้เด้
สีเหลือง
<laughs> คือเอาแต่สีเหลืองอะ
เอาเหลืองเลย
เอาเหลืองวะ
เหลืองคือเหลืองนี่คือเสียง
นี่คุณย่าเขาบอกว่าเอาสีเหลืองให้เฮาไปบวชเด้
อ่า บะแมน เหลืองนี่คือรุ่งเรือง ในการงานแล้วก็สีประจำชาติ อ่า
สีสีประจำชาติของ
อ่าใช
พระเจ้าอยู่หัวค่ะไอคนที่มันบ่รู้เรื่องนั้น
่ เพราะว่าย่าจะชอบเหลืองแล้วก็ป้าแตนก็ชอบ
เดี๋ยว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  ยายยายก็ชอบเหลืองนะไอคนที่มันเดี๋ยวยายสิ
สีมงคล
ไอคนที่มันบอกว่าสีเหลืองชุ่มเจ้าคือบ่ไปบวชแสดงว่ามันบ่เคยประจำชาติค่ะ
แมน
เออ
สีมงคลนะคะ
มันประจำแต่ชาวปูนค่ะเออมันบ่รู้เรื่องรู้ราว
จ้า จ้า
ขนาดเขายกย่องนะสีเหลืองพระเจ้าอยู่หัวมันยังบ่ฮู้ มันบอกให้เฮาน่ะ
เนี่ย
ไปบวชว่าสั้น
บ่
บวชเฮ็ดหยังกูยังบอกตัดกิเลส ตัณหากูอยากได้สมบัติเออ
อ่า
มึงฮู้อยู่บ่สมบัติกูฝังอยู่ใส่ เออไห
<laughs>
ไหอยู่อัน กกอันมะขามน่ะมึงอย่าไปลักเอาได้ด่ะ
อ๋อ
อืม มึงอย่าไปลักเอาได้
<laughs> บอกทั่วโลกแล้วตอนนี้ <laughs> บอกทั่วโลกแล้วยาย
ไปโลดเห็นแต่กระดูก
อ๋อจ้า
อืม เขาฝังกระดูกแต่สำหรับยายไปขุดน้ำมีแต่บ่อเงินบ่อทองค่ะ
จ้า
ยายวันนี้ได้เห็นมากมาย
ย่าว่าทุกสีนะคะก็มีความหมายแต่ว่า
สีเหลืองดีแล้วพระอื
จ้าเพราะว่าสีเหลืองสีมงคลแล้วก็สี
ม โอ้ยไอคนนี้
สีอะไรนะสีเราที่ชอบที่สุดคือสี
สีเขียวก็คือคือเหนียวซับ
ซับใช่
เข้ากระปงกระเป๋าเรา
ใช
เออ่ อย่าพึกหลาย พึกตลอด
จ้า
อืม ว่าแต่โตเองเก่งบ่ว่าไผเด้คอยไม่ได้ว่าผู้ใดเด้
บ่ อ๋อ
หมายความว่าคนทั่วไปแล้วก็ เอฟ ซี หรืออะไรค่ะ
จ้า
นะจ๊ะ
จ้า หวานมาก
<laughs>
สวยด้วยแล้วก็หวานด้วย
อืม หวานมากเนาะ
ต้อง จ้า
สีเหลือง สีเหลืองนี่คือสี เนี่ย
อ่า
หูจักบ่หูน่ะเออ
อ่า
หูเรื่องสมั่งโมมาแต่ทำคลิป อืมขายได้ขายดีขายของเจ้าของน่ะอืม แต่ช่องอื่นนะเขารู้ถึงว่าค่อยโง่ค่อยก็บ่รู้เด้อเออ
อืม
ค่อยรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ค่อยบ่อยากเว้าอืม
อืม
อย่าให้ของคืนของคืนแล้วโอ้โห พาสินพาไปสังก็ฉีกบ่เด้อของค่อยคืน
แมน
ป้าคอง
<laughs> ค่ะก็ขอบคุณป้ามาก
จัดเลยยายลองก็มีหัวใจ
ๆโอ
เอาคนเล่า
้
ยัง ตอนนี้นะค่อยนั่งอยู่ปู่ปาริจิต มันมีคนบางคนหรือว่าอันไผอันขี้ก็ขาดนะ
ค่ะ
ก็บอกว่า
<laughs>
เรียจะพา เอฟ ซี ไปชุบงูเขียวว่าสั้น
อ๋อเหรอ
อือ
อ้าว
เขาว่าจะมาชุบปูปาริจิตนะ
อ๋อเหรอ
เออเรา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 จะไปเอาอันงูเขียวอ่ะจะมาทำชุบงูเขียวพากันกินเออมึงแบ่งกินโลดทองมึงจะได้อ้วกแล้วตับไตใส่พุงมึงมันบ่มี
อ๋อ
เออ เพราะเห็นหยังปู่ปริจิตจะแทงแทงท้องมันเด้
ถ้าใครใครคิด จ้า ถ้าใครคิดอย่างนั้นก็ถ้าใครคิดแบบนั้นก็ให้ได้แบบนั้นไป
แทงลำไส้มันนะ เออ
ถ้าคิดสาธุองค์ปู่ปกปักรักษาปู่ก็จะรักษา
เขาบอกว่าเขาชิไปชุบงูเขียวว่าสั้นเจ้าได้ยินอยู่บ่
บ่คอยไปได้เบิ่งไผ
อันนั้นแหละเจ้ากระทันสมัยนะแม่
บ่ทันสมัยเลย
คอยนี้เบิ่งได้ผู้ใดด่าคอยนี่เนาะคอยนับเป็นตัวตัวตัวไปเลยเดี๋ยวสักวันหนึ่งคอยจัดแน่นอนนาบ่แม่นหนังแม่คอยคอยจัดอีหลีเด้อ
อ่า อ๋อ อ๋อ โอ
คอยอด้มานานหลายปีแล้วสามปีแล้ว
อ๋อ
คอยอด
อ่า
ตั้งแต่ค่อยขึ้นภูเหล็กไฟกับน้องไอ้ค่อยเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างพึงภูเหล็กไฟมันมีกี่ถ้ำกี่ถ้ำค่อยเห็นเบิดและไอ้คนที่ว่านั้นบ่เห็นคือค่อย
แม่น
อย่ามาปากหมาแล้วก็ปากแมว
อ๋อ